สาวภูไทนะคะสอล่าเมืองสกลนะคะ พี่น้องสิพาพี่น้องมากินนะคะเพิ่นว่าอุ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมกนะคะ พี่น้องเนาะ อยู่อำเภอนาวานะคะมื้อนี้นะคะ ร้านเจ๊เด่นนะคะ พี่น้องเนาะทางเข้าอำเภอนาวานะคะ ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นนี่อู้ยแซ่บแซ่บคักนะคะเพิ่นว่าเดี๋ยวมากินเบิ่งนะคะ พี่น้องเนาะโอ้สามบาทใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยนะคะเพิ่นว่า มีเด้ตีนไก่นะคะเพิ่นว่าเนาะ มีเนื้อนะคะเพิ่นว่าลูกชิ้นเนื้อนะคะ แล้วก็เนื้อมกนะคะแซ่บได้นะคะ นี่เนื้อมกเพิ่นนะคะเพิ่นว่าเนาะ เบิ่งดูซิมเบิ่งซะก่อนนะคะเพิ่นว่าบ่ต้องปรุงก็แซ่บนะคะ แซ่บอีหลีนะคะสมคำล่ำลือของเพิ่นนะคะเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวปรุงซะก่อนนะคะเพิ่นว่า อันนี้นี่สูตรเด็ดเลยแหละนะคะ ของร้านนะคะ อย่างแซ่บนะคะ เดี๋ยวสู่พี่น้องกินซะก่อนนะคะเนาะ มากินถ้ากินก๋วยเตี๋ยวนะคะเพิ่นว่าต้องกินเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวหวาน กินแล้วแซ่บนะคะเพิ่นว่า มากินอันนี้เพิ่นนี้นี่นะคะ นี่ค่ะ อร่อยมากนะคะ ของมักนะคะเพิ่นว่าเนาะ น้ำตาลนะคะเพิ่นว่า ขลนกัสกรนะคะเพิ่นว่าเนาะ โอ้ยอ่อนซ้อนนะคะเพิ่นว่า มานะคะพี่น้องมา เป็นอะไรที่แบบที่อร่อยมากนะคะ น้ำตาลจ้ะ อร่อยอร่อยค่ะ สิกินไปก่อนแล้วก็ค่อยปรุงทีหลังนะคะได้การ <laughs>